ต้นนี้ตายแล้วฟื้นมาใหม่เลยอันนี้ใบใบกำลังเริ่มออกเกือบเกือบจะเต็มแล้วอันนี้ใช้เบอร์แพน มาตลอดประมาณสองปีแล้วปีที่ปีที่แล้วไม่มีใบเลยเด้อันต้นแห้งหมดอันนี้เริ่ม ใบชุ่มเฉียบฉ่ำ กิ่งก็สดใสขึ้นมาคงจะฟื้นอยู่ เมื่อเช้านี้ฉีดเวอร์แพนไป ตอนเช้านี่จะมาดูก้านก้านของนี่มันจะสดใสขึ้น ดอกก็สดชื่นขึ้น ตรงก้านตรงก้านบริเวณก้านข้างบนลงมาข้างล่างมันจะเขียวเสมอกันนะดอกก็สดใสไม่แห้งอันนี้ เวลาเขย่าดูเนี่ยมันก็เป็นสปริงดีนะอันนี้เขาว่าเป็นสารอาหารรับเข้าไปเยอะ
อันนี้ต้นอายุเท่าไหร่นี่
แปดปีเหมือนกันอันนี้แต่มัน
แปดปี
มันมันแค่เฉยๆครับสองปีครับฉีด
นี่ก็ใช้มาสองปีเหมือนกัน
ฉีดลำต้นฉีดใบฉีดดอก
อืมอันนี้ตอนนั้นใกล้ตายไหมมา
นะ
สองก่อนเจอกัน
มันก็เป็นก้านธูปหมดเลยทั้งสวนเลยเด้ เป็นก้านธูปมาฉีดมาฉีดตัวนี้มันเริ่มดีขึ้นนะ ไม่เป็นก้านธูปปีที่แล้วประมาณช่วงเดือนตุลาเดือนตุลาน้ำท่วม ประมาณถึงเอว อันนี้
แล้ว
ต้นนี้ช็อกหมดเลยครับเหลืองใบร่วง ใบร่วงแล้วก็มาฉีดมาฉีดตัวนี้มันก็ค่อยๆฟื้น คืนสภาพขึ้นมานะอันนี้
ต้นมันโทรมแต่มันโทรมอยู่กี่เดือน
ประมาณ เดือนสองสามเดือนนะครับมันช็อกช็อก
สองสามเดือนเลยช็อกเลยนะป่ะ
มันช็อกใบร่วงหมดเด้ใบร่วงใบร่วงเหลืองจะร่วงลงข้างล่างนะ ร่วงร่วงลงแล้วก็ ใบ ตรงยอดนี่มันจะไม่ออกนะนี่เป็นแบบนี้นี่ นี่นี่เป็นแบบนี้ถ้าถ้าถ้ายอดไม่ออกล่างระบบรากข้างล่างนี่มันไม่มีรากเดินนะมันมีแต่รากแก่รากฝอยไม่มีมันก็เลยยอดไม่ออกถ้ายอดออกอย่างนี้นี่รากข้างล่างเขาจะเดินนะ
ครับ
อันนี้รากอ่อนนะ
พอเริ่มฉีดมันก็ฟื้นเลย
ครับมันก็เริ่มฟื้นมาเรื่อยๆ
เขาฉีดเฉพาะต้นหรือว่าดินด้วย
ฉีด ฉีดทั้งลำต้นทั้งดินหมดเลยนะผมฉีด เน้นแบบเต็มที่นะนี่อันนี้ใบใหม่เลยกำลังจะมานี่ดอกก็เริ่มมา
มาแล้วดอกมาแล้วนี่
อืม
ช็อกไปพักหนึ่ง ตอนนี้มาแล้ว
น้ำท่วมไม่เหมือนข้างบนเขาเด้ ข้างบนเขานี่เป็นดินแดงเขาจะดินเขาจะ
อืม
ดีกว่านะ เดี๋ยวช่วงนี้ช่วงนี้เรายังไม่แต่งเพราะเก็บลูกผลผลิตแล้วเราแต่งทีเดียวจบไปเลยนะ
ทีเดียวจบเลยนะ
ถ้าถ้าแต่งตัดลูกแล้วเราใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ปุ๋ยประมาณสักครึ่งเดือนครึ่งเดือนพอให้เขารับปุ๋ยไปแล้วก็แต่งเลยอันนี้
อ่า
แล้วก็บำรุงไปฉีดยาไปเวลาลมมามันจะผ่านข้ามไปเลยมันมันจะไม่ถูกไปมันจะไปลงบ้านพ่อใหญ่เวียง
อ่าอ่า
เวลาลมมาของผมเป็นแอ่งกระทะมันก็เลยไม่โดนลมกับเขาครับ
อ๋อไม่โดนลม
ได้อย่างคือลบหลบลมได้เสียอย่างคือฝน
เออ เออลมน้ำไม่ได้
งามงามงาม
อืม
นี่ดูนี่บอกสวนได้สวยสวยมากเลย
อ่าดีค่ะพ่อโอ้ก็อยู่ใน
พ่อพ่อใช้ตลอด
นี่ผมไม่ได้อะไรฉีดนะผมเอานี่ใบอ่อนใบนิ่ม นี่
อ่า
ใบจะนิ่มกำนี่
อืม
ไม่มีกรอบด้วยนะ
อ๋อ
เห็นไหม
ครับอ๋อ
ถ้าใบอันแก่ๆจะหล่นมันจะเกาะอยู่
แต่ก่อนแต่อัน
ค่ะ
ครับ
นี้โอเค สมบูรณ์เนาะเนี่ยดูดิ
ใบจะนุ่ม
สมบูรณ์ด้วยนะวะเนาะเขียวอือเลย
นี่ เออ
เออ เออใช้ได้เลยนะนี่เพิ่งฟื้นนะเพิ่งฟื้นนะจากน้ำท่วมนะ
เออปิดเอาเองเด้อ
เออติดดอกออกผลแล้วนี่
พอไม่
เออกระฉีดไปเมื่อเช้าเลยเห็นไหมนี่สี่สิบช้อนน้ำอันสองร้อยลิตร
อ๋อน้ำมากกว่าปกติ
เขา
อืม
อีกเท่าตัวหนึ่ง
นี่กี่ต้นนะพ่อนี่กี่ต้นตรงเนี้ย
โอ้ตรงนี้สี่ไร่สี่ไร่ร้อยสิบต้น
ร้อยสิบต้น
ร้อยสิบต้น
เมื่อตาดอกกระพ่นตามท้องกิ่งนี่
คนท้องจริง
ท้องกิ่งนี่ไป
พ่นท้องกิ่ง พ่นท้องกิ่งเสร็จหมดแล้วแล้วก็ไปสูบใบข้างบน
อ่า
ไปโชว์ใบข้างบน
ดูดูดอกพ่อนะคะอาจารย์เป็นเป็นพวงแบบมะเขือพวงแบบสวยมาก
เออ ฉีดฉีดหมดทุกกิ่งเด้หมดทุกกิ่งจะเขียวสดใสเห็นไหมนี่
จริง อ่าวันนี้สปริง
นี่มันมันมันเป็นสดใส
อืม
นี่เห็นไหมสีมันนี่นี่สีมันสดใส
อืม สี่ไร่นี่เราได้กี่ตัน
นะ
ล็อกเนี้ย
ล็อกนี้แต่ล็อกนี้นี่ประมาณนี้อันอันเท่าไหร่สี่สิบหกต้นนี่
สี่สิบ
ได้เท่าไหร่ครับ
ได้หกตัน
หกต้น
อู้หู
อ๋อด้วยหกตัน
ตอนนั้นกิโลเท่าไหร่
อัน นะ
ตอนนั้นกิโลเท่าไหร่
ขายร้อยหนึ่งกลัวลมรีบตัดเลยทุเรียนเราอันลูกเต็มต้นอันนี้เฮากระยานเนาะเฮาก็เฝ้าขายไป
ไว้
อืม
ร้อยหนึ่งปอกแปกปอกแปกก็เข้าให้หกสิบบาทเอ้าตั้มแต่ก็เอา
อ๋อปอกแป๊ก
ขายเอาเงินก่อนไปก่อนปอกแปกสามร้อยกิโลนะ
หกพันเสียสามร้อยกิโล
เออ
อ๋อ
นี่ไง ต้นที่พ่อบอกว่าไปถึงยมโลกแล้วตอนนั้นพ่อวิธีฟื้นยังไงนั่นเนี่ยฟื้นยังไงตอนที่เขาตายแบบยังไงมัน
ก็ ก็เอาสมมาราดโคนใส่ตัวใส่ตัวซานเยอะๆนะประมาณสองฝาสองฝาแล้วก็เอาใส่อันนั้นประมาณสองสามซ้อนแล้วก็มาราดโคน
อ่า
ราดโคนก่อนแล้วก็เอามาฉีดพ่นข้างบน ถ้าเราฉีดกล้องเล็กเราใส่ห้าช้อนห้าช้อนใส่ตัวซานสี่ฝาสี่ฝาแล้วก็พ่นข้างบนพ่นลำต้นนะทั้งดินทั้งอะไรนะ
พ่อพ่นยังไงกี่วันทีนี่
นะ
ต่อน้ำเท่าไหร่
กี่วัน
ประมาณห้าวันพ่น น้ำยี่สิบลิตร
อ๋อ
อันนี้
โอ้ครับ
ใส่กล้องเล็กมานะไม่ใช่กล้องเล็กยี่สิบห้าลิตรนะ
อ๋อใส่ ยี่สิบห้าลิตรนะนี่ถือว่าฟื้นขึ้นมามากไหมพ่อนี่กี่เปอร์เซ็นต์
อืม
จากที่มัน
อันนี้มันมันแห้งหมดแล้วได้นี่
เหรอฮะ
นี่แห้งแห้งแล้วสงสัยมีโอกาสรอดอยู่
อ๋อ
อันนี้
รอด
นี่ดอกก็ออกมาด้วย
อ้าวรอดได้นี่ดอกออกแล้ว รอดแน่นอนนะดอกออกแล้วเป็นพวงแล้ว
<laughs> อ่ะ ดอกดอกก็ออกมา
เออ